ขอบคุณมาก
ขายดีนะคะเนี่ยนี่
พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ก็คือทางด้านนู้นจะเป็นขนมถังแตกจ้ะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะชิ้นละหนึ่งบาทนะ
คนไทยนี่ชอบมาก พวกเราที่ไปบุกเบิกทำให้มันเกิดเจริญก็อาจจะสวย
เพราะว่าเป็นสูตรของคุณแม่นะคะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
เขามีอำนาจ เขาชี้ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยเพราะเขามีตังค์
<laughs> โอ้นานแล้วนะพี่
มันลุล่วงมันสำเร็จ นะครับรับรองสำเร็จนะ เพราะว่าเท่าที่สี่เดือนผ่านมานี้ไม่มีใครตกท่านตายไปลูกท่านมาขายต่อลุงนึกก็ดูแลครับ ดูแลจนรุ่นลูกรุ่นหลานท่านไม่ต้องกลัวถ้าลุงนึก สวัสดีครับสวัสดีครับ ดำหัวญาติผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะจ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดวิหารขาวนะท่านผู้ชม
ส่วนอาหารการกินนี่มันก็เป็นสิ่งสำคัญ
อ่าตลาดนัดวิหารขาวเนี่ยเป็นตลาด
คนเราก็ต้องกิน
ตลาดของจังหวัดลพบุรีนะท่านผู้ชมจะมีสองวันนะคะเรายังไม่แน่ใจเนาะวันอะไรนะคะ
พอจะกินก็ต้องหาที่ซื้อ ที่ซื้อก็ตลาดนัดนี่แหละ
ก็ร้านที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะเป็นร้านขนมเบื้องนะคะพอเพียงนะคะท่านผู้ชม
นะครับ ซึ่งเป็นอาหารการกินที่มีคุณภาพอันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะ
ราคาชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ อยู่ข้างหลังเลยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการขายการทำนะคะด้านนี้เลยจ้า
มันเป็นความจริงอย่างนั้น เพราะลุงนึกว่าคน
ร้านขนมเบื้องพอเพียงนะคะของอ่าสูตรคุณแม่นะคะท่านผู้ชมราคาเนี่ยจะแค่ชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ
อาหารการกินที่มีคุณภาพ แล้วราคาถูก
อืม
นะราคาถูก
ขายถูกนะท่านผู้ชมชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ
ถามว่ามันถูกยังไงตัวท่านล่ะครับ
นี่กำลังทำนะท่านผู้ชม พี่จ๋าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้าอันนี้พี่เปิดร้านช่วงกี่โมงจ๊ะ
ช่วงบ่ายสองครับผม
บ่ายสองโมงเนาะ
บ่ายสองครับผม
จ้ะถึงประมาณสักกี่โมงคะพี่ที่นี่
เอ่อหกโมงหกโมงครึ่งถึงทุ่มหนึ่งครับ
ไม่บ้านะมันเก่ง
อ๋อที่นี่ไม่ดึกเนาะพี่เนาะ
ครับไม่ดึกครับ
อันนี้
อืมหกโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะท่านผู้ชม
อันนี้ตรงนี้ก็ขอบคุณไปเรื่อยๆนะครับท่านที่มาซื้อสินค้าในวัดวิหารขาวเป็นประจำ
นะคะถ้าจะมามาอุดหนุนนะ อันนี้พี่อยู่วันอะไรมั่งนะพี่
อยู่วันพฤหัส
อันนี้พี่น้องมากันเยอะ
พฤหัสอยู่ตรงเนี้ยครับ แล้วก็
ครับผม
ขายดีกันทุกร้าน
วันอาทิตย์จะอยู่อยู่ตรงห่างออกไปหน่อย
อ๋อ
ขายไม่ดีอยู่ร้านที่ไม่ได้มา
มีวันพฤหัสแล้วก็
วันอาทิตย์ครับ
วันอาทิตย์จ้ะท่านผู้ชมสองวันนะคะ
ได้ไหมล่ะ
ชิ้นละบาทนะท่านผู้ชมจะมีไส้เค็มกับไส้หวานนะคะ
ครับ บางคนบอกมาแล้วไม่ค่อยมีที่ให้ขายมีครับ มีครับ นะ
โอ้
เดี๋ยวเราผมเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวมีครับไม่ต้องกลัว
ทางด้านนู้นก็ร้านเดียวกันเหรอคะ
ครับร้านเดียวกันเป็นขนมถัง
ใครที่รักเลื่อนลอย
อืม
แตกครับ
อยู่เตรียมตัวให้ดีกันแล้วกัน
อ่าเป็นถังมีถังแตกด้วยค่ะท่านผู้ชมนะคะ
เออ
รวม
จะหาว่าไม่บอก
ถังแตกนี่อันละเท่าไหร่คะพี่
สิบบาท
อืมสิบบาทค่ะ
แล้วตะกี้นี้ก็ไปซื้อ
อันนี้เป็นไส้เค็มนะคะ
ข้าวเหนียว ครึ่งโล ร้านเจ๊เขียวเรา
พี่จ๋าตลาดที่นี่นี่เขาเรียกว่าอำเภออะไรจ๊ะ
นะครับ ก็อุตส่าห์แถมไม่ได้นะลุงนึกเลย
ท่าวุ้งเนาะอืมท่าวุ้งลพบุรีนะจ๊ะท่านผู้ชม
แถมมะม่วงกวน ขอบคุณมาก
ขายดีนะคะเนี่ยนี่
พูดถึงข้าวเหนียวมะม่วงนี่
ก็คือทางด้านนู้นจะเป็นขนมถังแตกจ้ะแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะชิ้นละหนึ่งบาทนะท่านผู้ชม
คนไทยนี่ชอบมาก ได้มะม่วงหวานหวาน
แล้วก็คือจะไป
มะม่วงหวานหวาน
อืมอันนี้เพิ่งเคยเห็นนะพี่ที่ที่แคะนะพี่
นะ ข้าวเหนียวมูนอร่อยอร่อย
<laughs> สะดวกสบายนะพี่แบบนี้อืมไวค่ะท่านผู้ชม
มันจะสุดยอด นะ มันจะสุดยอดเลยบางคนอาจจะเอาข้าวเหนียวไปกินกับ ขนม ก็ได้
อันนี้พี่ขายมาแล้วกี่ปีจ้ะพี่
สี่ถึงห้าปีแล้วครับ
สี่ถึงห้าปีนะคะเป็นสูตรของคุณแม่เหรอคะพี่อ๋อ
ร้านขายสร้อยนะครับมาร่วม
เนี่ยท่านผู้ชม
ทำบุญกับการถมหินให้วัดหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาบุญ
จะขายอยู่นี่อ่ะทุกวันพฤหัสนะคะท่านผู้ชมกับวันอาทิตย์นะคะ
ก็ขอให้ครอบครัวร้านคุณขายสร้อย
ซอยก็
มีที่อยู่ที่มันมั่นคงเหมือนที่ท่านทำบุญมานะครับ
ท้ายๆหน่อยนะท่านผู้ชมก็เดินมาแต่ว่ามันแต่ที่จริงอ่ะมันเป็นซอยเหมือนซอยเดินทะลุนะพี่ เอ่อเอ่อเป็นเดินวนๆค่ะท่านผู้ชมก็หาเอ่อเดินดูนะคะมีร้านเดียวนะคะ
ครับก็ขอบคุณนะครับร้านขายสร้อยเป็นแม่ค้าใหม่ ก็อยากจะร่วม ทำบุญกับ
อืมช่วงเย็นๆคนเยอะกว่านี้ค่ะท่านผู้ชมจ้าจ้า
ลุงนึกเห็นว่าลุงนึกจะถมที่ให้วัด เราก็จะถมหินคุกแล้วฮะน่าจะช่วงสูงสักประมาณคืบหนึ่งหรือฝ่ามือหนึ่งประมาณนั้น
แยกสีหรือรวม
เราก็จะถมไปเรื่อยๆจะใช้เวลาประมาณ สองปีเกือบสองปีว่าอย่างนั้นแล้วกัน เพราะเราไม่สามารถจะถมทีเดียวได้เพราะว่า เราไม่มีเงินเราก็ต้องอาศัยการ บริจาคจากเพื่อนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดือนละห้าสิบบาท ไม่ได้เอามาก ขอแค่นั้น แล้วบางคนที่มีล็อกประจำอยู่ นะฮะล็อกประจำนะครับมีความจำเป็นต้องทำนะครับผมบอกก่อน ถ้าท่านไม่ทำนะลุงนึกอาจจะ ให้ท่านเป็นล็อกเลื่อนลอย นะครับบอกก่อนเขาจะมาโกรธกันไม่ได้นะครับ
ราคาชิ้นละบาทค่ะท่านผู้ชมหาทานยากแล้วนะคะราคานี้นะคะ
นะ เพราะเราทำเพื่อส่วนรวมครับนะ เพราะต่อไปสถานที่เราสวยดีสะอาด ฝนตกไม่แฉะมันก็เป็นที่อยู่ที่มันมั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น
สี่สิบเป็นแปดสิบ
ท่านก็จะหากินกันไปชั่วลูกชั่วหลาน
อันนี้สี่สิบ
รุ่นสู่รุ่นนะว่าอย่างนั้น นะครับ เพราะที่ของวัดที่เขาไม่ได้แปรเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอยู่แล้ว ไม่เหมือนที่เอกชน
เรานอกเหนือจากขายที่นี่พี่มีที่ไหนคะ
ที่เอกชนในลุงนึกเปิดตลาดนัดไปเยอะ
มีตลาดนัดที่บ้านหมี่ครับวันเสาร์
นะโดนมาก็เยอะ
ครับผม
บ้านหมี่วันเสาร์ค่ะท่านผู้ชม
นะ
รวมรวมยี่สิบ ครับ
ที่เอกชนเนี่ยบางทีมันไม่เจริญนะเป็นป่าเราไป
บ้านหมี่ ที่วันเสาร์อะครับแล้วก็ เอ่อตอนนี้ลงขายที่หน้าวัดสะตือทุกวันอาทิตย์ด้วยครับ
เราไปบุกเบิกให้เขาเจริญครับ
อ๋อน้ำวัดสตือใกล้ๆหน่อยท่านผู้ชม
พอเจริญเราไม่ใช่เจ้าของที่เราเป็นผู้
ครับผม
อ่าไปไปอุดหนุนกันได้ค่ะ
เช่า เขาก็สามารถจะเลิกสัญญาเราได้ตลอดเวลา
วันอะไรพี่หน้าวัดสตือวันอะไร
วันอาทิตย์ครับ
บางครั้งใครให้สตังค์มากกว่า
วันอาทิตย์เช้าใช่ไหมพี่อืมมันมีตลาดเช้าค่ะท่านผู้ชมนะวัดสตือนะจ๊ะ
เช้าวันอาทิตย์
เขาก็กระโดดตะครับ พวกเราที่ไปบุกเบิกทำให้มันเกิดเจริญก็อาจจะซวย เห็นไหมครับ แต่ในวัดนี่ไม่ต้องห่วง มั่นคงแน่นอน แต่ที่เอกชนบางทีอะไรร้านสะดวกซื้อ ผมนึกเคยพูดไว้บ่อย สองบริษัทสามบริษัทอยู่ข้างหน้าเป็นแถว
แต่ก่อนแม่เป็นคนขายเหรอคะพี่
ครับผม
ก็แสดงว่าน่าจะมากกว่าสี่ปีนะคะ
เบียดที่ทำมาหากินของเรา
แม่ขายมาเป็น
ไม่เพียงพอในการตั้งขายทำมาหากิน
เป็นสิบไหมพี่
เกินค่ะ
โอ้ งั้นก็ไม่ไม่น่าจะใช่แล้วค่ะสี่ปีแล้วนะคะท่านผู้ชม
ร้านสะดวกซื้อเป็นกลุ่มทุนใหญ่ครับเขามีตังค์
เพราะว่าเป็นสูตรของคุณแม่นะคะ
เขามีอำนาจ
ก็น่าจะอยู่ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
เขาชี้ตรงไหนก็ได้ในประเทศไทยเพราะเขามีตังค์
<laughs> โอ้ นานแล้วนะพี่
เขาจะเปิดตรงไหนก็ได้ในประเทศไทย
นี่ค่ะเป็นสูตร จ้ะ อืม
นะฮะพวกเราคนจนหาเช้ากินค่ำก็ถูกเบียด
จ้ะ
นะครับ
ขายกันทั้งบ้านนะคะเป็นธุรกิจครอบครัวนะพี่จ้ะ
ที่เราไปเถียงเขาเขาบอกเขามาสร้างความเจริญ ผมนึกเคยไปโต้ด้วยนะครับบอกก่อน เขาบอกเขามาสร้างความเจริญ คุณนึกบอกไม่ใช่นะ
สูตรโบราณนะท่านผู้ชม
คุณนึกบอกว่าทุกมือเปิด คุณนึกโต้อย่างนี้เลย
ไส้นี่ทำเองไหมคะพี่
พอลุงนึกทำตลาดเจริญแล้วแล้วคนถึงมา
ครับผมสีเอ่อไส้แดงนี่ผัดเองครับผม
นะครับ
อืม
เขาเรียกชุบมือเปิด คือพอตลาดมันเจริญคนมาเยอะเขาก็ไม่ต้องเสี่ยง ใช่ไหม
ของพี่มีแบบขายแฟรนไชส์ไหม
ฉะนั้นก็ก็ถือโอกาสขอบคุณนะครับเพื่อนพ่อค้าแม่ค้า
หรือว่าไม่มีไม่มี
ไม่ได้
ขอบคุณ
เนาะอืม
มีครับ
โอเค
หลายๆคนนะที่มีจิตใจ อยากจะให้สิ่งที่เราคิด มันลุล่วงมันสำเร็จ
อืม
รับรองสำเร็จนะ เพราะว่าเท่าที่สี่เดือนผ่านมาเนี่ยไม่มีใครบ่น ช่วงแรกๆยังมีอยู่สองสามคน ช่วงแรกๆช่วงแรกๆมีมีอยู่สองสามคนลุงนึกก็รู้ว่าใคร แต่ตอนนี้ไม่บ่นแล้ว เขาคงไปมองแล้วคิดได้
ไส้หวานไส้หวานนี่ขายดีสุดนะพี่ อืม
เออจริงไว้ที่ลุงนึก
เพราะว่าทำเยอะนะคะท่านผู้ชม ไส้หวานขายดีนะคะ
เราก็ขายอยู่ที่นี่ด้วย
แป้งบางมากท่านผู้ชม
เห็นไหมครับนี่เป็นคนเก่าๆไม่ต้องกลัวลุงนึกดูแลอยู่แล้ว
นี่นะคะ เรามีที่แบบว่า
ลุงนึกดูแลครับไม่ต้องห่วงคนเก่าๆท่านตายไปลูกท่านมาขายต่อลุงนึกก็ดูแลครับ
ที่แคะออกมานะคะ
ดูแลจนรุ่นลูกรุ่นหลานท่านไม่ต้องกลัวถ้าลุงนึก สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ โอ้ชิ้นละบาท ก็คือรุ่นตั้งแต่รุ่นแม่พี่แล้วเนาะชิ้นละบาท
ก็มี เจ๊อะไรก็ได้ลุงนึกลืมชื่อไปแล้ว
ขายถูกมากนะคะ
นะก็เอามะม่วงมาให้ลุงนึกครับมาวันชนก แถมมะม่วงกวนอีกหนึ่งแพ็ค เออดีเหมือนกันนะฮะแต่เราก็ชอบกินอะไรมะม่วงเนี่ย นะครับอ่า นะครับ เนี่ยพูดถึงนะครับใครที่ค้าขายกันอยู่กับลุงนึกลุงนึกจะจำได้ บางคนบอกฝากลูกหน่อยนะลูกฉันเองไม่ได้ห่วง
แล้วชิ้นละบาทนี่พี่พี่มาปรับเอาเอง
ได้ที่
จ้ะ
ปกติแม่ก็ทำอันใหญ่
ทำมาหากินแน่นอน
เรามาปรับเป็นชิ้นละบาทมันก็จะ
อ๋อ จ้ะ
นะ
ขายง่ายขึ้นไงคะ
ดูแลให้ครับไม่ต้องห่วง
จ้ะอ๋อ
ยี่สิบบาทลูกค้าก็ซื้อได้ คนไม่
ค่ะ
นะ
เคยเห็นแบบมันเล็กน่ารักอะไรเงี้ย
เพราะพวกเราถูกเปิดกันมาสิบปียี่สิบปี
ค่ะ พอดีคำนะพี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จ้ะ พอดีคำกรุบๆนะท่านผู้ชม
เงินไม่ต้องมาคุยกับลุงนิดเอาค่าที่อย่างเดียวพอ นะครับอย่างอื่นไม่ต้องมาติด นะบอกก่อน นะครับค่าที่ลุงนิดหกสิบบาทถ้าลุงนิดพูดประกาศเครื่องขยายเสียงเลย
ขายดีๆนี่แป้งวันละกิโลอะพี่
คนซื้อก็ได้ยินหกสิบบาทนี่
ชุดหนึ่ง
ไฟฟรี
ตลาดนัดเวลาขายน้อย
ห้องน้ำฟรี
ชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่ง
มันมันไม่ดึกอะเนาะพี่
นะครับ จอดรถในล็อก
ไม่ดึกค่ะ แต่เป็นถ้าเป็นงานก็
ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ดึกเนาะงานจะอยู่ห้าทุ่มเที่ยงคืนมันจะดึกหน่อยค่ะท่านผู้ชมที่นี่ก็
ไม่ได้สิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกหัวมุมมุมอาจจะจอดไม่ได้
ใช้เวลาในการขายประมาณชั่วโมง สองสามชั่วโมงอะค่ะ
นะครับ ล็อกตรงกลางตรง
สองสาม
จ้ะประมาณสองสามชั่วโมงค่ะ
กลางมีจอดได้หมด นะ
พรุ่งนี้ไปรีวิวที่วัดชโย
คืออำนวยความสะดวกให้พวกเรา
<laughs>
ไม่ใช่ตลาดปิดแล้วเอารถออกไปทำซอยเยอะ
เออพรุ่งนี้โรงงานวัด
ๆบางที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับพวกเราจะรู้
อ๋อ ออกงานก็จะโหเตาเดียวเตาเดียวไม่น่า
บางตลาดแต่ตลาดปิดแล้วคนเยอะแล้ว
ทัน
มันไม่ให้รถจอด
<laughs> ถ้าขายดีๆเตาเดียวนี่ทันไหม
ไม่ทันค่ะ
ถ้าคนจอด
ไม่ทันค่ะท่าน
ลูกค้าก็รอ
กันเยอะ
ผู้ชม
ไปก่อน
มันไม่เอารถออก
จ้า
ทำซอยเยอะๆ นะครับ ลุงมิตรไม่เคยทำครับแบบนี้ลุงมิตรทำตลาดนัดมานานนะ บางคนไม่เกิดด้วยซ้ำไปนะครับนะ ก็ลองดูนะครับอะไรมันน่ากินบ้าง
อ่าทำสองคนเลยค่ะท่านผู้ชม
แต่มันน่ากินเยอะอ่ะพี่น้อง
ขายดีมากค่ะ
น่ากินเยอะ
ตลาด
น่ากินเยอะจริงนะ
วิหารขาวเหรอพี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ค่ะ วิหารค่ะ
เออ
<laughs> วิหารขาวนะท่านผู้ชม
นะครับ
อำเภอท่าวุ้ง
ของน่ากินเยอะมากนะ
จ้ะจังหวัดลพบุรีนะจ๊ะ
เดินแล้วน้ำลายไหล
จ้ะวัดวิหารขาวเลยท่านผู้ชมนะคะ
เนาะ เออ บางคนเนี่ยระมัดระวังตัวหน่อยนะครับ
เออเออเออเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวโทรไปเด้อ
บางคนบอกว่าฉีดวัคซีนแต่คนฉีดวัคซีนแล้วโอกาสจะเสียชีวิตมันน้อย นะครับแต่ก็มีโอกาสได้นะโดยเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนแล้วอาจจะมีโรคประจำตัว โรคประจำตัวเช่นอะไรโรคเบาหวานอย่างนี้ นะครับ โรคป่วยต่อ อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างก็ต้องระมัดระวังตัว
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาทานร้านขนมเบื้องพอเพียงนะคะ
นะครับ
สูตรคุณแม่นะคะราคาชิ้นละหนึ่งบาทนะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีเป็นขนมถังแตกนะคะ
นี่คนพูดนี่ก็รอเข็มสี่ ยังไม่ครบโดส
สูตรโบราณนะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่ตลาดนัด
นะครับยังไม่ถึงเวลา ใกล้แล้วล่ะ
วิหารขาวนะพี่เนาะทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์นะจ๊ะ
นะครับ อ่า
อ่าพี่เขาเปิดร้านประมาณช่วงบ่ายสามเหรอพี่
ใครจะว่ายังไงก็ช่างเราก็ฉีดไว้ก่อน
จะบ่ายสามโมงนะคะ ถึงประมาณทุ่มนะคะหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งไม่เกินนี้นะจ๊ะ
ไม่เป็นไร คนไหนไม่ได้ฉีดเลยนี่อันตรายครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันตรายเสี่ยงสูงมาก นะป่วยมีโอกาสจะหนัก